จริงๆแล้วนะครับ A-Klass Auto เนี่ยเราให้ความสำคัญกับเรื่องดีไซน์ภายในแล้ว ยังให้ความสำคัญกับเรื่อง Functional ด้วยนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยครับคือการนั่งในห้องโดยสารนะฮะเราให้ความสำคัญกับการนั่งเป็นที่สุดอยู่แล้วฮะคือเบาะเนี่ยจริงๆเนี่ยต้องนั่งสบายนะฮะอย่างเบาะไฟฟ้าที่เราทำขึ้นมานั่งสบายมาก เป็นหนังแท้อย่างคันนี้ใน Superior Option ปี สองพันยี่สิบห้า ตัวเบาะเป็นดีไซน์ใหม่นะครับแล้วจุดเด่นที่สำคัญคือเรื่องของรางสไลด์นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งกันถึง แปดถึงเก้า คนในห้องโดยสารนะครับเราอาจจะเลื่อนได้ไปมาได้นะครับเพราะเราอาจจะมีรางแถวสองเป็นรางไฟฟ้าแถวที่หนึ่งนะฮะแถวสุดท้ายก็มีรางนะฮะต่างคนต่างเลื่อนบนรางของใครของมันนะฮะแต่วันนี้เองนะฮะอย่างคันนี้ที่ผมนั่งอยู่นะฮะเราได้วางรางสไลด์นะฮะตั้งแต่ความยาวนะฮะตั้งแต่เบาะแถวที่หนึ่งจนถึงแถวสุดท้ายนะฮะตอนนี้เนี่ยสเปซตรงนี้ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วแถวหลังเนี่ยอาจจะแคบหน่อยผมจะเลื่อนบนรางสไลด์ที่ฝังที่พื้นก่อนฮะเราจะมีคันโยกด้านข้างนะฮะมีคันโยกตรงนี้ฮะดึงขึ้นมานะฮะแล้วก็ขยับเบาะแบบนี้ครับ นะฮะมาหน้าสุดแบบนี้อันนี้คือหน้าสุดของรางแล้วเบาะตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้านะฮะเราสามารถเลื่อนด้วยรางไฟฟ้าเพิ่มเติมได้อีกอ่ะผมจะเลื่อนรางนะฮะ สังเกตนะฮะว่าตัวเบาะเลื่อนด้วยรางไฟฟ้าเพิ่มเติมขึ้นอีกนะฮะ อย่างตอนนี้ผมเลื่อนด้วยรางไฟฟ้ามาประมาณนี้แล้วฮะอ่ะผมนั่งได้สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนิดๆก็นั่งได้สบายแล้วครับแล้วเราต้องการให้คนแถวสองแถวสามนั่งสบายด้วยแล้วเรายังต้องการพื้นที่เก็บกระเป๋าหรือสัมภาระเวลาเดินทางด้วยดังนั้นเนี่ยเวลาเราเลื่อนด้วยรางไฟฟ้าผมยังเลื่อนได้อีกนะครับสังเกตนะฮะผมเลื่อนได้อีกขึ้นอยู่กับส่วนสูงแล้วก็สรีระของผู้นั่งนะฮะอันนี้สำคัญมากๆและตอนนี้ผมได้เลื่อนเบาะแถวที่หนึ่งที่เป็นไฟฟ้าคู่หน้าไปด้านหน้าในตำแหน่งที่นั่งได้แล้วนะฮะอยากให้ดู space นิดนึงครับ space บริเวณที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะฮะมี space ค่อนข้างกว้างยืดขาได้นะฮะนี่ฮะยืดขาได้นะครับยืดได้เสร็จแล้วเราสามารถเห็นไหมฮะเห็นรางสี่เส้นนี้ไหมฮะที่วางเชื่อมกันระหว่างเบาะแถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะครับผมสามารถมีคันโยกใต้เบาะแบบนี้นะฮะดันขึ้นนะครับแล้วใช้ตัวดันไปข้างหน้าแบบนี้นะฮะถอยหน้าเดินหน้าหรือถอยหลังแบบนี้ก็ได้เดินหน้าครับ เดินหน้าสมมติผมต้องการนั่งประมาณนี้นะฮะนะฮะนั่งประมาณนี้ตัวนี้ด้วยเช่นกันนะฮะอ่ะผมทำตัวนี้ให้ดูด้วยเช่นกันครับผมเลื่อนมาข้างหน้าเพื่อที่จะให้นั่งได้นะฮะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปรับเอนนอนครับอ่ะ อ่ะครับนี่ ผมก็นั่งได้ละอ่ะประมาณนี้คือเบาะแถวที่สองดังนั้นอย่างที่ผมบอกฮะย้ำฮะแถวที่หนึ่งเดินหน้าเท่าไหร่แถวที่สองก็สามารถเดินหน้าได้เท่านั้นเพราะว่าเขาอยู่บนรางเดียวกันครับ คราวนี้ฮะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับหลังจากที่เราได้มีการจัดวางนะครับเรื่องของการปรับเบาะแถวที่หนึ่ง สอง สามนะฮะโดยผมสมมติว่าโดยเฉลี่ยแล้วคนสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะฮะบวกลบสามารถได้ถึงแปดคนในห้องโดยสารแล้วเปิดฝาท้ายขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นพื้นที่วางสัมภาระนะฮะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะฮะผมยกตัวอย่างครับผมเอากระเป๋าไซส์ยี่สิบแปดนิ้วที่เป็นไซส์ที่ค่อนข้างใหญ่อยู่แล้วนะฮะมาวางนะฮะผมยกขึ้นวางในแนวตั้งก่อนนะครับหนึ่งใบนะฮะ อย่างนี้นะฮะซึ่งกระเป๋าไซส์นี้ใหญ่นะฮะวางแนวตั้งเรายังวางแนวตั้งได้อีก สองสาม ใบ นี่ วางแนวนอนนะครับนะฮะวางแนวนอนเราก็สามารถที่จะวางได้ถึง สอง ใบ แล้วก็ซ้อนกันได้ หรือเรามี carry on นะฮะใบไซส์เล็ก ยี่สิบสี่ นิ้วหรือ ยี่สิบ นิ้วเราวางซ้อนได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าประโยชน์ที่เราวางรางสไลด์จากแถวที่ หนึ่ง จนถึงแถวสุดท้าย แล้วปรับการใช้งานโดยการเลื่อนเบาะเอานะฮะมันเป็นประโยชน์มาก แล้วยิ่งถ้าเราไปกันรวมคนขับเรานั่งกันแค่ เจ็ดถึงแปด คนเท่านั้นล่ะ เราก็สามารถเลื่อนเบาะชุดนี้เนี่ยไปด้านหน้าได้อีก ผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญมากที่ลูกค้ากำลังมองหาอยู่นะฮะทั้งการนั่งและการเก็บสัมภาระได้เป็นจำนวนมาก เพราะว่าเรามีการเดินทางไกลบ่อย สัมภาระเยอะนะฮะอยากนั่งเต็มแล้วอยากวางสัมภาระได้ ผมว่าเคสนี้ตอบโจทย์การใช้งานทั้ง functional และการนั่งอย่างแน่นอน ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ สามารถเข้ามาติดต่อที่ A-Klass Auto ได้ ติดต่อผมก็ได้ครับ แพทที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า เจ็ด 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 นะครับ หรือมาที่โชว์รูมเราตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์ติดกับซอยไทยรามันนะครับ หาไม่ยากพิมพ์ Google Map ว่า A-Klass Auto ได้ แล้วพบกันนะครับที่โชว์รูมครับ สวัสดีครับ